แก่งลานรักหรือลานรักแคมป์
แก่งลาลักแคมป์
เต็นท์เพียบเลย Springbar เพียบเลยเวลา
มาเต็มทรงเราเพียบ
เราเข้าไปเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วแก่งลางรัก
วันนี้เรามาร่วมงานอะไรคะ
วันนี้เรามาร่วมงาน Springbar
ค่ะ ไป เราไปลงทะเบียนกันก่อน พ่อยืนลงทะเบียนกัน พ่อยืนลงทะเบียนอยู่เนาะ ไป
ทรายทรายทราย
ดูสิ
ทรายหรือหินทราย ค่ะ
พ่อลงทะเบียน
เหมาะกับเธอพอดี เพราะเธอสูง มีหมูปิ้งนะคะทานข้าวหรือยังเดี๋ยวเดินไปรับหมูปิ้งได้เลย
อ่า ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไซส์ไหนเขาจะส่งให้ตามไซส์นั้น ร้านแคมคูในนี้ สีใหม่ออกมาสวยมากค่ะสีเทาค่ะแม่
นี้อันนี้โซนวินเทจ
อืม
เนี่ย
แม่ผมทอง นิวจีเรียกลาพันเซลตอนใหม่ๆว่าแม่ผมทอง
แลนด์คอฟฟี่
เดี๋ยวเรากางตรงไหนคะ
เดี๋ยวเรากางเต็นท์ตรงนี้นะคะ
โอเค
นี้เรามากระปิ๋วไอ้ยายวันนี้เรามีกระเป๋าเอลซ่าแม่
อ่าเรามาหมู่บ้าน Springbar นี่ บุคคลที่หิ้ว Springbar มาแล้ว อ่า
นี่ไงจะขอเรียบร้อยไปเดินเที่ยวหมู่บ้านกัน หมู่บ้านชื่อว่า hijack
อืม เรากางเต็นท์เราเสร็จยัง เสร็จไหม อ่า ไป เดินเที่ยวกัน ไป ในงานเราก็จะมี นี่ค่ะ หมู่บ้าน hijack ไหม เต็นท์เราก็จะ แม่เหมือนเหมือนกัน
อันนี้เหมือนเราเดียวเลย
เอ๊ะ เหมือนเราเดียวเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เขากว้างกว่าแต่อันนี้เขาเท่ากัน
อันไหน ใช่ อันไหน เขาจะใหญ่กว่าเรานะ
อันนี้เขาใหญ่กว้างกว่า
บ้าน hijack ชึบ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  นี่คือทำอะไรคะ สอนลำขนมหล่น <laughs> อดกิน <laughs>
เหมือน
เรามาเที่ยวอีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เหมือน
นี่
นี่มีมาริโอ
อีกหมู่บ้านใช่ไหมเวลา หมู่บ้านโคแมน โทนสีเดียวกันหมดเลย
แต่ยืนสูงกว่าเขาอีก
ฮะ
เนี่ยได้เวลาอีกหินแล้ว
บ้านหน่อย เออ มีน้องหมามาด้วย
นี่ถ้าเกิด นี่ถ้าเกิดว่ามีดไม่บาดมือ
ไปค่ะ เดินชมหมู่บ้านเลย
สปริงมา สปริงมาสปริงมา ขอเข้มแข็งมาดิสปริงมา สปริงมา สปริงมาสปริงมา ใส่จานตรงนี้ตัวเอง มาแล้วมึงมาลูกมาแบบนี้ไป ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปิดถนนเปิดฟ้าสปริงมา hijack หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง ชมวิวแก้วกะลาขันโอ่งเอ้าเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วยังยิงยาวยังยิงยาวยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ พี่ติ๊กอยู่ไหมเริ่มเอาอะไรคอยไกล
เอาโดดเร็ว โดดเขาลูกโดดเขาลูกเออโดดโดดเออเปลี่ยนเพื่อนเร็วเปลี่ยนเพื่อนอ่ะเปลี่ยนเพื่อน ไม่โดดเลยหนู
เอาโดดเร็วโดดเร็ว
เอาโดดโดด
เร็วเร็วเออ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 
เราจะปิดแล้ว
มีเวลาวาดรูปอะไรคะ
ทำไมไม่ระบายไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเอาให้
I want you to know how much I appreciate it.
อืมซึ่งคนของ Springbar เนี่ยก็ทำงานกันหนักนะครับ แต่ว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่มีอ่าพวกเราทุกคนในที่นี้ครับ
โอ้นะคะ โอ้นะคะลูกอ่ะเด็กๆเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวก่อนนะลูกนะเด็กๆเดี๋ยวก่อนนะขอขอขอคุณแม่บ้านก่อนนะคะอ่านะคะ มีแปดคนนะคะ โอ้ในออกมีท่านท่านออกได้ขาวกับดำท่านอย่าออกกันไกลค้อนไปไม่เอานะคะอ่านะคะอ่ะหนึ่งสองสามโอ้น้อยออกโอเคหยุดค่ะ มีโอเค ดำสามคนนะคะ เพราะฉะนั้น สามคนที่ออกท่านมีสิทธิ์มาแข่งก่อนเลยค่ะพี่ขาวพี่พี่ขาวนะคะท่านรอก่อน ขาวก่อน
พ่อบ้านนอนเมาอย่างเงี้ย
ดิฉันเป็นห่วงพ่อบ้าน
พ่อบ้านนอนเมาอยู่หน้าบ้านคือลากพ่อบ้าน
ดูจากการฉุดกระชากลากถูเต็นท์แล้ว
ดูจากการตอกจับสายด้วยจะได้ตอบได้
ไม่ได้เมาหัวราน้ำกลับบ้านเลยทีเดียว นะ
น้องแนน อะไร แบตหมด อะไรแบตหมดแบตหมด
ได้ยินเสียงอยู่ไหมคะได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินไหม ป้าป้าโรตีแผ่นใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น เพลงโรตี โรตีเขาผ่านไม่เห็นแอบเปิดตู้เย็นกินโรตี ป้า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 เฮ้ยเพลงนี้มันบอกโรตีได้ไงวะโรตีแผ่นใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น เขาผ่านมาเห็นคุณแนนเขาผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นไปทอดโรตีป้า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 อ้าว
เราจะพาพาไปชมหมู่บ้าน hijack
ไปค่ะ เดินนำไปเลย ถึงบ้านไหมคะ ถึงบ้านเวลาแล้วเหรอ
แล้วเราไปเล่นชิงช้ากันดีกว่า
ไป